สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา แอบส่องต้นไม้ต้นเล็กๆของเรานะคะ ว่าแต่ละวันนี้เขา เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเท่าไหร่ นะคะ เพราะว่า เลิกงานมาก็ ยังไม่ทันเข้าบ้านนะคะ ก็มาแอบส่องดูเขาก่อนค่ะ เมื่อวานเราก็ ถ่าย คลิปของ นางสุชาดานะคะ หลอดเขาก็ยังไม่ทันได้กางใบนะคะ วันนี้เขาเริ่มกางขึ้นมาแล้วค่ะ กางหลอดเริ่มจะกางใบสีชมพูให้เห็นชัดเจนแล้วนะคะสำหรับสุชาดานางนี้ค่ะ เมื่อวานก็ ท้าวรำไพเราก็เด็ดใบ ที่เขาเหลืองๆออกนะคะเขาจะทิ้งใบแล้วเด็ดออกไปใบหนึ่งค่ะ แต่ก็ยังไม่มีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ แอบลุ้นนิดๆค่ะ เมื่อวานเราก็อัปเดต ศิลาหุ้มทองกำลังจะมีหลอดเล็กๆนะคะ วันนี้ก็โตขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ศิลาหุ้มทองของเรานะคะ ถ้ามาแอบลุ้นอีกต้นหนึ่งนะคะ เศรษฐีพันล้านของเราเงียบอยู่นาน วันนี้ก็เหมือนกับแอบเห็นเขาจะมีหลอดเล็กๆแล้วนะคะนี่ หลอดเล็กๆสีเขียวๆนิดหน่อยนะคะเริ่มจะเคลื่อนไหวตัวเองขึ้นมานิดหน่อยแล้วค่ะ ใบสุดท้ายของเขาก็ไม่ค่อยจะด่างนะคะด่างนิดเดียวนะคะใบสุดท้ายของเขาเนี่ย คือใบนี้นะคะเขียวๆใบล่าสุดนะคะเขียวๆแล้วก็ กำลังจะมีหลอดเล็กๆขึ้นมาอีกหลอดหนึ่งนะคะ สำหรับเศรษฐีพันล้านของเรา จะโตหรือไม่คอยลุ้นอยู่เนี่ยค่ะทุกวันลุ้นทุกวันเลยค่ะ เลิกงานมาก็มาลุ้นต้นเล็กๆของเรานี่แหละค่ะ ลุ้นทุกวันแต่เขาก็ไม่โตทุกวันหรอกค่ะเขาก็เงียบๆของเขาอยู่หลายวัน พันดาวของเราก็เงียบแล้วนะคะยังไม่มีหลอด นะคะ พันดาวกับนี่ ปราสาททองของเราไม่ยอมมีหลอดเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ ก็คอยลุ้นเขาเพราะว่า ต้นนี้รู้สึกว่าเจ้าของพยายามจะลุ้น เห็นใบเขาสีใบเขาสวยค่ะ ก็เลยลุ้นดูทุกวัน แต่ว่าเขาก็ต้นเล็กนะคะเขาอาจพอโตขึ้นเขาใบเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ แต่ตอนนี้ชอบดูใบเขาค่ะ ชอบชมใบเขาใบเขาสวย สีเขาสวยค่ะ มองยังไงก็ยังไม่มีโหลดขึ้นมาใหม่เลยนะคะ เจ้าตัวเล็กคนนี้ ปราสาททองค่ะ แล้วก็ ศรีปราชญ์เราก็ ไม่มีความเคลื่อนไหวเลยนะคะศรีปราชญ์เรา ที่แอบเห็นต้นหนึ่งมีความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ ก็คือ จ้าวจักรพรรดิค่ะ เริ่มมีหลอดให้เราเห็นแล้วนะคะ จ้าวจักรพรรดิ หลอดเล็กๆถือว่าเคลื่อนไหวเร็วอยู่นะคะมาอยู่กับเราได้ ไม่ถึง2 สัปดาห์นะคะเนี่ย เริ่มมีหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ จ้าวจักรพรรดินะคะ เจ้าของก็มาแอบส่องทุกวัน แอบส่องทุกวันเลยนะคะศิลาหน้าเขียวของเราก็ดูแข็งแรง ดูแข็งแรงดูเข้มแข็ง แต่ก็ยังไม่มีหลอดนะคะเขายังเล็กค่ะเขาเล็กเกินไป ให้เขาอยู่ไปก่อนนะคะ ชายชลต้นนี้ก็มีหลอดมาเรื่อยๆแต่ไม่ด่างเลยไม่แดงเลยนะคะ นานแล้ว ไม่รู้เขาจะไปถึงไหนเขาจะอยู่ถึงวันไหน หลอดมาเรื่อยๆแต่ไม่มีสีค่ะ นี่ได้ลุ้นหน่อยก็คือเศรษฐีพันล้านของเราที่แอบดู ว่ามี หลอดเล็กๆมาเพิ่มเติมแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ